สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับวันนี้พาออกมาทำคลิปนะครับภาคสนามกันอีกแล้วนะครับวันนี้มาทดสอบนะครับการใช้งานสำหรับรอกตกปลาหนึ่งตัวนะครับ WEEBASS Monster นะครับนี่ตัวนี้นะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้รับชมรีวิวเปิดกล่องนะครับแล้วก็รีวิวผ่าลอกนะครับย้อนกลับไปชมได้เลยนะครับวันนี้เราจะมาทดสอบภาคสนามกันกับเจ้า WEEBASS Monster ครับวันนี้เราอยู่กันที่บึงหนองนาซานะครับที่ตำบลคลองปูนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับนี่คือเจ้า WEEBASS Monster นะครับก็น้าหนวดขออธิบายการจับถือก่อนนะครับตัวรอกเนี่ยนะครับมีขนาดที่กำลังดีกับมือเลยนะครับแล้วก็ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะครับมีขนาดกำลังดีแล้วก็สีสันนะครับอย่างที่ได้รีวิวเปิดกล่องไปแล้วนะครับจะเป็นโทนสีไทเทนะครับก็เป็นสียอดฮิตที่ปัจจุบันเนี่ยหลายๆค่ายต้องมีกันนั่นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับโทนสีม่วงดำนะครับก็เป็นชุดแต่งต่างๆนะครับก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับในเรื่องของการเปิดกล่องรีวิวและการผ่าลอกนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า WEEBASS Monster ส่วนเรื่องของอุปกรณ์ที่เลือกใช้ในวันนี้นะครับวันนี้น้าหนวดเลือกใช้นะครับคันนะครับ Repeater นะครับ ซี ซี Repeater นะครับตัวนี้เป็น weight สี่ขีดสิบสอง นะครับแต่ก็อาจจะตึงๆนิดนึงนะครับจาก weight ที่น้าหนวดใช้ประจำนะครับเพราะว่า weight คันแต่ละค่ายก็จะมีความแตกต่างกันไปตัวนี้เป็นคันสองท่อนนะครับรีวิวไปเรียบร้อยนะครับตัวสายนะครับเลือกใช้สาย พี อี นะครับสองนะครับจากค่าย ซี ซี เช่นกันนะครับตัวนี้เป็น Strong Blue นะครับสีแดงนั่นเองนะครับไอกระทิงดุตัวนี้เลือกใช้สาย พี อี สอง นะครับเซตสำหรับวันนี้ที่เลือกเอามาใช้งานเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเซตที่นานานักตกปลาเนี่ยชอบเลือกอุปกรณ์ในลักษณะขนาดสเปคแบบนี้เอามาใช้งานกันทั้งนั้นเลยยกเว้นคันเบ็ดอย่างเดียวที่เป็นคันเบ็ดที่น้าหนวดชอบแค่นั้นเองนะครับส่วนสายหน้านะครับเลือกใช้ขนาดสามสิบปอนด์ครับสำหรับตัวเหยื่อในวันนี้ที่จะเลือกทดสอบกันนะครับน้าหนวดขอหยิบยกตัวอย่างเหยื่อประมาณสามตัวนะครับแค่นี้พอแล้วนะครับน่าจะครอบคลุมสำหรับนานานักตกปลานะครับที่เลือกใช้กันอยู่แล้วนะครับก็เป็นตัวนี้เป็นกบสายนะครับเจ้า T-Rex นะครับจากค่ายบอลลัวนะครับและตัวนี้นะครับเป็นกบยางนะครับเจ้า Fossil Max นะครับจากค่ายพลลัวนั่นเองนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเลือกใช้เป็นปลายางนะครับเจ้าลิปลอยบูมนะครับพร้อมตะกั่วห้ากรัมตัวนี้ขอใส่ตะกั่วหนักๆเลยนะครับเพื่อจะทดสอบประสิทธิภาพของเจ้า WEEBASS Monster กันนะครับวันนี้ก็นะเหยื่อสามตัวนี้นะครับที่จะอยู่ในคลิปการทดสอบนี้ครับมาครับวัยรุ่นเรามาเริ่มกันที่เหยื่อตัวแรกสำหรับการทดสอบในวันนี้นะครับก็เริ่มกันที่เจ้า T-Rex นะครับจากค่ายบอลลัวนะครับตัวนี้น้ำหนักประมาณ เก้าถึงสิบ กรัมนะครับส่วนปรับหน่วงเนี่ยจากที่น้าหนวดได้ลองเล่นแล้วลองตีดูเนี่ยนะครับด้วยน้ำหนักเหยื่อประมาณนี้เนี่ยนะครับขอเริ่มที่เลขสามแล้วกันนะเพราะเพราะว่าสำหรับเจ้า WEEBASS Monster ตัวนี้มีทั้งหมดเนี่ยห้าเบอร์นะครับอ่ะลองดูที่เบอร์สามนะครับสำหรับการปรับหน่วงมาพร้อมกับเจ้า T-Rex นะครับกบไม้กบสายนะครับตัวนี้ไม่ใช่กบไม้ <laughs> ตัวนี้มันเป็นงานพลาสติก เอ บี เอส นะครับนี่นะครับกบสาย จากค่ายบอลลัวนะครับ <coughs> ก่อนหน้าที่จะทดสอบเนี่ยน้าหนวดก็ได้ลองจูนนะละระดับหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ระบบคุมฟู่ต่างๆนะครับแล้วก็ระบบหน่วงต่างๆนะครับก็ได้มาเริ่มทดสอบกับเจ้าทีเล็กนี่แหละนะครับเหยื่อกบสายก่อนเลยนะครับ sight cast ไปนะครับถือว่า ตัวรอกเนี่ยทำงานได้ดีนะครับการส่งเหยื่อทำงานได้ดีผสานกับ action นะครับของคันเบ็ดที่ออกไปนะครับแล้วก็น้ำหนักเหยื่อที่ตีออกไปตามโมเมนตัมนะครับที่น้าหนวดก็พยายามจับความรู้สึกนะครับให้มันออกไปตามโมเมนตัม ในเรื่องของน้ำหนักของเหยื่อนะครับแล้วก็ action ของคันเบ็ดด้วยนะครับการจับถือนะครับการหมุนนะครับทำได้ดีนะครับนุ่มลื่นนะครับแล้วก็ในเรื่องของแบริ่งนะครับที่เป็นเซรามิกเนี่ยก็ทำงานได้ดีเช่นกันนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับได้มีการลองปรับนะครับปรับหน่วงไปอยู่ที่ระดับเบอร์ เบอร์สองครึ่งนะครับ สรุปว่าเอาไม่ไหวนะครับสองครึ่งนี่ไม่ไหวนะครับ มีอยู่ห้าเบอร์เนี่ยระดับสองครึ่งเนี่ยถือว่าค่อนข้างเสี่ยงกับการฟู่นะครับในการตี overhead แบบกระชากกระชากหน่อยตีหวดเต็มแรงแบบนี้นะครับแต่ถ้าใครตีแบบหวดแบบว่า เน้นโมเมนตัมของเหยื่อ action เนี่ยแบบว่าพลิ้วๆเนี่ยก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับแต่ว่าน้าหนวดอยากจะทดสอบนะครับในเรื่องของ การตีด้วยแรงนะครับที่มันใช้งานจริงนะครับประมาณนั้นก็หวดไปแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น side cast หรือว่า overhead ก็พยายามใช้แรงแบบว่าหวดเต็มที่นะครับว่ามันเป็นแบบไหนบ้างนะครับการคุมฟู่เป็นยังไงนะครับจากที่ทดสอบนะครับก็เป็นไปได้ดีนะครับนี่นะทุกไม้เนี่ยน้าหนวดพยายามหวดแบบ ให้ให้เห็นถึงประสิทธิภาพการทำงานของตัวรอกไปเลยนะครับ ก็ใช้อย่างที่บอกนะครับใช้ action ของคันเบ็ดแล้วก็โมเมนตัมของน้ำหนักเหยื่อเนี่ยนะครับเป็นตัวชี้วัดไปเลยนะครับนี่นะครับ เหยื่อที่ออกไปเนี่ยก็ค่อนข้างพลิ้วดีนะครับสำหรับการทดสอบนะครับตอนนี้อยู่ในโหมดของกบสายนะครับเจ้าทีเล็กจากค่ายบอลลัวนะครับถือว่าทำได้ดีเลยแหละนะครับ อ่ะนั่นก็เป็นการทดสอบนะครับกบสายนะครับจากค่ายบอลลัวนะครับหรือว่าเจ้าทีเล็กนั่นเองนะครับกับ WEEBASS Monster ครับมาต่อกันที่กบยางบ้างนะครับตัวนี้เป็นกบยาง Fossil Max นะครับจากค่ายพลลัวนะครับด้วยน้ำหนักประมาณแปดกรัมนะครับ แปดถึงแปดจุดห้า กรัมนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวจะลองใช้หน่วงเบอร์เดิมนะครับจากที่ ใช้กับเจ้าทีเล็กนั่นแหละนะครับเพราะน้ำหนักค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับมาเริ่มกันที่ sight cast นะครับ ก็ออกไปได้ดีเลยนะครับ เหยื่อทุกตัวเนี่ยก่อนที่จะทำคลิปวิดีโอเนี่ย และมาอธิบายเนี่ยน้าหนวดก็พยายามทดสอบนะครับทดลองแล้วนะครับว่าเออด้วยวิธีการตีวิธีการชงหน่วงนะครับเพื่อมันเพื่อที่จะให้ง่ายกับ เอฟ ซี ที่จะได้เข้าใจตรงกันนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องของการชงหน่วงนะครับวิธีการตีนะครับอาอาจจะเป็นวิธีที่หลายๆคนใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นท่า overhead นะครับท่า side cast นะครับส่วนใหญ่การตกปลาหมายข้างทางก็จะประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวดูก่อนเมื่อกี้ติดอะไร <laughs> เอาไม่ได้ติดอะไรเอาต่อไปเป็น overhead นิดนึงนะครับ ไปได้เนียนๆนะครับพลิ้วๆนะครับยังไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตัวสายนะครับฝากไว้ด้วยนะครับเป็นสายนะครับ Strong Blue นะครับจากค่ายซีเซียนะครับตัวนี้นะครับลื่นนะครับแล้วก็สีนะครับน้าหนวดทดสอบมาหลายทริปแล้วนะครับสีไม่มีหลุดนะครับสีตัวนี้เป็นสีที่ติดสายที่ทนมากๆเลยนะครับแม้กระทั่งเวลาเรากรอสายเนี่ยเข้าตัวรอกเนี่ยแล้วเราจับแบบนี้เนี่ยนะครับสีไม่มีติดมือเลยนะถือว่าทำมาได้ดีมากแล้วก็ด้วยขนาดความยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรกับราคาหลักร้อยนี่คุ้มมากนะครับอ่ะกลับมาที่การทดสอบนะครับ WEEBASS Monster ของเรานะ ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับการส่งเหยื่อนะครับสีสันสวยงามนะครับตัวนี้นะครับสเปคอย่างที่บอกไว้นะครับด้วยแบริ่งหกบวกหนึ่งนะครับมีเซรามิกแบริ่งเนี่ยสองลูกนะครับให้เราได้ใช้งานกันลื่นๆแบบนี้นะครับแต่งซิ่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่เห็นนะครับในคลิปนั้นหนวดพยายามตีแบบกระชากนะครับตีแบบว่าให้มันมีโมเมนตัมให้มากที่สุดสำหรับ action คันแล้วก็น้ำหนักเหยื่อนะครับเพื่อให้รู้นะครับ step การทำงานของมันนะครับว่ามันใช่อย่างที่เราต้องการหรือเปล่าโอ้โหมีวงน้ำปลาขึ้นตรงนี้นะครับ ใหญ่มากเลยนะครับไม่รู้ปลาอะไรไม่รู้แต่ในนี้นะครับมันมันมีปลาเบญจพรรณมากมายนะครับรวมถึงชะโดด้วยนะครับลองตีไปทางนู้นหน่อยเออลองดูสิ <laughs> เผื่อเจอนะครับเผื่อเจอ นะเสี่ยงเสี่ยงไปก่อนนะครับ อ่ะตอนนี้เราอยู่ในโหมดของกบยางนะครับสำหรับการทดสอบรอกตกปลานะครับ WEEBASS Monster นะครับรอกรุ่นใหม่นะครับจากค่าย WEEBASS ตัวนี้มาพร้อมสีสันนะครับสีโทนไทเทเนียมนะครับแล้วก็แขนแต่งมาพร้อมเลยนะครับพร้อมลูกปืนแต่งอีกสองเม็ดนะครับที่ใส่มาให้นะครับลูกปืนเซรามิกนั่นเองนะครับ นี่นะการส่งเหยื่อทำได้ดีนะครับทั้งในท่วงท่า side cast นะครับแล้วก็ท่วงท่า overhead นะครับทำได้ดีนะครับวันนี้แสงอาจจะน้อยไปสักนิดนะครับเมื่อเช้าเนี่ยฝนตกหนักมากเลยนะครับเช้ามืดนะครับฝนตกหนักมากนะ เออรู้สึกดีนะสำหรับเจ้า Monster นี่นะครับ แต่ว่าในเรื่องของเหยื่อเนี่ยนะครับก็จัดสรรให้มันเหมาะกับ weight คันนะครับแล้วก็ weight ในเรื่องของตัวชุดองค์ประกอบต่างๆที่เรานำมาใช้งานในวันนี้นะครับน้าหนวดพยายามจัดสรรมาให้มันเหมาะสมนะ weight เหยื่อก็อยู่ประมาณสักเจ็ดกรัมจนถึงสิบกรัมนะครับประมาณนี้นะครับรับรองว่าตีสนุกแน่นอนสำหรับเจ้า WEEBASS Monster นะครับนี่ ในภาพในกล้องมันอาจจะมีกระชากกระชากไปบ้างนะครับเพราะว่าน้าหนวดเองพยายามอย่างที่บอกนะครับพยายามตีเค้นประสิทธิภาพของมันออกมาให้ได้เต็มที่มากที่สุดนะครับเอา overhead อีกสักทีนะครับพิ้วๆไปโอ้โห ทำระยะได้ดีเลยนะครับ ส่วนเรื่องของระยะนะครับก็นะแล้วแต่อุปกรณ์ของนะนะแต่ละคนนะครับวันนี้อย่างที่บอกอุปกรณ์ที่เซตมานะครับก็เป็น พี อี สอง นะกับคันนะครับ สี่ขีดสิบสอง อาจจะตึงๆไปสักนิดนึงนะครับนี่ก็เป็นผลการทดสอบสำหรับเจ้ากบยางนะครับ อ่าอะไรนะ Fossil Max นะครับกับเจ้า WEEBASS Monster ครับผมมาถึงการทดสอบนะครับเหยื่อตัวสุดท้ายนะครับนี่ก็เป็นเจ้า Lip Loy Boom นะครับจากค่าย Lip Loy นั่นเองนะครับกับการทดสอบกับรอกนะครับ WEEBASS Monster นะครับตัวนี้ก็ใส่ตะกั่วห้ากรัมนะครับน้ำหนักของตัวมันเองรวมทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปด กรัมนั่นแหละนะครับก็ไม่ใช่เบานะครับสำหรับตัวนี้นะครับแต่เพียงว่าพยายามจัดสรรองค์ประกอบให้มันเหมาะสำหรับการ มาทดสอบกับรอกแล้วก็ตัวอุปกรณ์ที่เราทดสอบเท่านั้นเองอ้าวไปดูกันนะครับสำหรับเจ้า WEEBASS Monster นะครับแล้วก็ปลายางลิปลอยบูมนะครับโอ้โหตีได้ดีนะครับยิ่ง ปลายางเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรล่ะการต้านลมของมันมีน้อยด้วยนะครับก็เลยส่งได้ดีมากๆเลยนะครับ side cast ไปนะครับ วิ่งไปได้ดีเลยนะครับฉะนั้นใครที่จัดองค์ประกอบเหยื่อเนี่ยนะครับสมมุติว่า องค์ประกอบเหยื่อองค์ประกอบคันสายนะครับถ้าจัดได้ลงตัวเนี่ยจะตกปลาได้มีความสุขมากนะครับไม่ใช่ว่าเราเอา พี อี สาม นะครับคันสิบ ยี่สิบนะครับกับรอกแล้วก็จะเอามาตีเหยื่อเบาขนาดสามกรัมแบบนี้มันก็ไม่ไหวนะครับมันไม่เป็นธรรมกับตัวอุปกรณ์ของเราสักเท่าไหร่นะครับคือถามว่ามันมีไหมอุปกรณ์ที่มันครอบคลุมเนี่ยมันค่อนข้างหายากนะครับเราอาจจะต้องมาจัดสรรอุปกรณ์ให้มันเหมาะกันนะครับอย่างเจ้า WEEBASS Monster เนี่ยที่น้าหนวดนำมาทดสอบในวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างมองแล้วเออถ้าประกบกับคันคันนี้เนี่ยมันน่าจะโอเคน้าหนวดก็จัดกับสายมาให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับ ตัวน้ำหนักเหยื่อนะครับก็พยายามเช็คมาแล้วว่าน้ำหนักเหยื่อประมาณเนี้ยมันก็จะเหมาะกับตัวคันเบ็ดของเราด้วยนะครับแล้วก็เหมาะกับองค์ประกอบที่เราจะทดสอบเพื่อให้เห็นประสิทธิภาพของตัวรอกด้วยนะครับ overhead สักหน่อยนะครับน้ำหนัก เจ็ดถึงแปด กรัมนะครับสบายๆพริ้วๆเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ ประสิทธิภาพของตัวแบริ่งเซรามิกก็ทำได้ดีนะครับลื่นไหลดีนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะครับการชงหน่วงด้วยนะครับหลายๆคนนะครับบอกว่า ตียังไงไม่ให้ฟู่ครับหรือว่ารอกตัวนี้คุมฟู่ดีไหมจริงๆนะหนวดพยายามอธิบายทุกคลิปนะครับว่ารอกทุกตัวเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่ดีของมันนะครับเพียงแต่ว่าเราเนี่ยพยายามทำความเข้าใจกับมันหน่อยนะว่า ว่าวิธีการนะครับหน่วงแม่เหล็กนะครับการคุมฟู่ของมันเนี่ยนะครับมันจูนในลักษณะแบบไหนนะครับแล้วก็ รอกแต่ละตัวก็มีการจูนไม่เหมือนกันด้วยนะครับน้ำหนักที่เหมาะสมกับรอกแล้วก็อุปกรณ์ที่เรามีเนี่ยมันก็แตกต่างกันด้วยนั่นเองนะครับตอนนี้เราอยู่ในโหมดของการทดสอบนะครับ กับเหยื่อปลายางลิปลอยบูมนะครับทดสอบเจ้ารอกตกปลา WEEBASS Monster นะครับ ลิปลอยบูมนี่ก็เป็นปลายางที่น้าหนวดชอบใช้นะก็ใส่กับตะกั่วทั้งห้ากรัมสามกรัมก็สลับกันไปนะครับ น้าหนวดก็พยายามตี ให้เห็นนะครับ ว่า action หรือว่าวิธีการที่น้าหนวดทำออกไปเนี่ยค่อนข้างจะเค้นประสิทธิภาพให้มากที่สุดนั่นแหละนะครับ เพราะว่าเข้าใจอยู่หลายๆคนเนี่ยชอบการตีไกลนะครับชอบอะไรแบบนี้นะครับวันนี้เลยใส่สายมาเต็ม max เลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรอัดเข้ามาใน spool ตัวนี้นะครับเออเพราะว่าตัวนี้สเปคของเขาเนี่ยถ้าเป็นสายตามสเปคเนี่ยอัดได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรเลยนะแต่ว่า สายที่น้าหนวดมียาวที่สุดก็แค่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรก็เลยอัดมาเต็มเลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรสำหรับสาย พี อี สอง นะครับ สุดๆแล้วนะ <laughs> ขนาดนี้ก็เหลือๆแล้วนะครับกับสายสองรอบนะครับตัดอีกนิดหน่อยโอ้โหใช้กันยาวๆนะครับสำหรับสายนะเอา sight cast ไปอีกรอบนึงนะครับคือการตีต้องบอกเลยนะครับที่น้าหนวดอธิบายไปเนี่ยพูดแพร่มไปเนี่ยนะครับแล้วก็ตีไปเรื่อยๆเนี่ยก็ ทำให้เห็นแล้วนะครับว่ามันมันคุมฟู่ได้ไหมนะครับคุมฟู่มันคุมได้อยู่แล้วนะครับอยู่ที่การตั้งการชงหน่วงของเราเท่านั้นเองนะครับให้มันเหมาะสมแล้วก็เทคนิคประสบการณ์ในการใช้นิ้วลาบ้างก่อนเหยื่อตกหรืออะไรแบบนี้นะครับมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยสนุกสนานกับการตกปลาได้มากขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็เป็นโหมดการทดสอบนะครับสำหรับปลายางลิปลอยนะครับกับเจ้า WEEBASS Monster นะครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบภาคสนามนะครับสำหรับเจ้า WEEBASS Monster นะครับรอกรุ่นใหม่อีกหนึ่งรุ่นนะครับจากค่าย WEEBASS นั่นเองนะครับจากผลการทดสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นเหยื่อนะครับเหยื่อกบทรายนะครับกบยางนะครับแล้วก็ปลายางนะครับด้วยน้ำหนักที่จัดมาให้เหมาะสมเนี่ยนะครับก็ถือว่าทำได้ดีประทับใจเลยนะครับสำหรับด้วยค่าตัวประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทเนี่ยนะครับสเปคที่ให้มานะครับก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับในสเปคการแกะกล่องแล้วก็ผ่ารอกนะครับลองไปดูกันได้นะครับสำหรับน้าหนวดนะครับด้วยคุณภาพนะครับงานบริการ หลังการขายต่างๆอุปกรณ์นะครับที่น้าหนวดได้ศึกษาข้อมูลผ่ารอกมาแล้วเนี่ยถือว่ารอกตัวนี้ก็เป็นรอกอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเลยนะครับแล้วก็วันนี้ได้มาทดสอบภาคสนามให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะว่าประสิทธิภาพมันเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้นะครับภาคสนามนะครับก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมกันจนจบคลิปนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับในการพิจารณาการตัดสินใจซื้อรอกตกปลาอีกสักหนึ่งตัวนะครับจากเจ้า WEEBASS Monster ตัวนี้นะครับวันนี้นะครับขอบคุณนะครับเหยื่อดีๆนะครับเจ้า T-Rex นะครับจากค่ายบอลลัวนะครับเจ้ากบยาง Fossil Max นะครับจากค่ายพลลัวด้วยนะครับแล้วก็เจ้าลิปลอยบูมนะครับปลายางลิปลอยบูมจากค่ายลิปลอยนั่นเองนะครับแล้วก็ขอบคุณสาย พี อี นะครับจากซีเซียด้วยละกันนะครับแล้วก็ที่ลืมไม่ได้นะครับเสื้อตกปลาสวยๆแบบนี้นะครับหาซื้อกันได้นะครับจาก Rocky Fishing Jersey นั่นเองโดยพี่จิ๊บ Rocky Fishing นะครับหรือว่าพี่จิ๊บ Mac Custom นั่นเองนะครับวันนี้น้าหนวดนะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับกับเจ้า WEEBASS Monster นะครับไปลองดูกันได้นะครับตามร้านค้าออนไลน์ทั่วไปและก็ตามร้านค้าใกล้บ้านนะครับอ่ะเราพบกันใหม่คลิปหน้ากับการทดสอบรอกภาคสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับติดตามกันว่าเป็นรอกตัวไหนวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายปุ๊บ